สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ตื่นมาพร้อมกับพี่ลายแล้วก็ปุยเมฆนะคะ วันนี้คุณตั๊กจะพามาดูความสุขของพี่ลายกับเพื่อนใหม่นะคะ อาจจะยังมีตบตบตบกันอยู่บ้างนะคะทุกคน แต่ก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะแล้วที่สำคัญพ่อกับแม่คุณตั๊กรักปุยเมฆมากนะคะทุกคนต้องบอกให้ทราบก่อน เวลาที่ปุยเมฆวิ่งมาจากบ้านตัวเองบ้านเขาอยู่ด้านข้างนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนสีครีมตรงนั้นนะคะเป็นบ้านของปุยเมฆนะคะ เวลาปุยเมฆมา แม่จะหาข้าวให้กินเลยนะคะทุกคนลายมานี่ลูกมา เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศสมัยพี่ลายวิ่งเล่นกับพี่เทานะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้มีปุยเมฆมาอยู่แทนพี่เทาแล้ว ซึ่ง ครูตั๊กยังมีความหวังนะคะว่าวันหนึ่งพี่เทาจะกลับมาบ้านนะคะ แล้วพี่ลายเองก็คงเช่นเดียวกันคงรอคอยพี่เทาเช่นกันนะคะพี่เทาหายไปวันที่10พฤษภาคม2568นะคะทุกคน ลายมาหาแม่ลูกปะไปเล่นกับปุยเมฆหลังสวนปะลูกปะ มาเร็วไปไหนอะลูก ไปไหนไปเล่นกับปุยเมฆนี่ปุยเมฆนอนเล่นอยู่ตรงนี้นี่นี่ เดี๋ยวดูพี่ลายกันนะคะพี่ลายจะไปไหนเอ่ย อัญชันเริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก่อนหน้านี้เก็บไปทำน้ำอัญชันเกือบทุกวัน <laughs> แม่นะคะ อ๋อจะไปช่วยคุณยายทำงานเหรอลูกพี่ลายจะไปช่วยแม่ ช่วยคุณยายทำงานเหรอลูก พ่อกับแม่เก็บไม้ไผ่มาจะทำอะไรยังไม่รู้นะคะทุกคน วันนี้ครูตั๊กไม่มีสอนนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะคัดเสื้อผ้าเก่า กระเป๋ารองเท้านะคะไปขายที่ถนนคนเดินกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าทุกฤดูหนาวของทุกๆปีครูตั๊กจะเอาของเก่า ที่ไม่ใช้แล้วไปขายเป็นมือสองนะคะ ไปขายเอง <laughs> ทุกปีนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเป็น ประจำนะคะจะไปเฉพาะฤดูหนาวนะคะเวลาเสื้อผ้าแบบ เยอะแล้วอย่างนี้นะคะ บางส่วนคุณตั๊กก็จะเอาไปบริจาคด้วยอย่างนี้นะคะพี่ลายช่วยคุณยายทำงานนะแม่ไปดูปุยเมฆนะ ช่วยคุณยายทำสวนนะ ไปช่วยคุณยายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปุยเมฆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จคุณตั๊กจะทำกับข้าวให้น้องแมวที่ห้องเรียนนะคะ จะออกไปหาเด็กๆเตรียมกับข้าวไว้แล้วนะคะจะคลุกให้เสร็จแล้วก็เอาไปเทให้เด็กๆที่นู่นพี่ชายคุณตั๊กไม่อยู่นะคะพี่ชายไปกรุงเทพ6 วันก็เลยฝาก ลูกๆของพี่ชายเอาไว้นะคะ 6-7 ตัวคุณตั๊กก็เลยดูแลเยอะเลยนะคะ พี่ชายไปทำธุระ ปุยเมฆ นี่ถ้าพี่เทาอยู่เนี่ยไม่ได้เข้ามานะคะพี่เทาไล่กัดแน่ๆเลย ปุยเมฆคะไปช่วยคุณยายเก็บหญ้าแห้งปะลูกปะ ตาเขาสวยนะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะไปช่วยคุณยายเก็บหญ้าแห้งปะพี่ลายอยู่นู่นพี่ลายอยู่กับคุณยายแล้ว นั่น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 วิ่งไวนะคะทุกคน วิ่งไวไวนะคะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ครูตั๊ก ถ่ายเสร็จแล้วก็จะเอาลงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำกับข้าวโอ้ยวิ่งเร็วมากเลยมีความสุขนะคะทุกคนที่สำคัญกินอาหารเม็ดไม่เป็นนะคะน้องปุยเมฆ อาหารเม็ดยี่ห้อไหนก็กินไม่เป็นนะคะ <laughs> เราไปดูเพื่อนบ้านใหม่กันปะนี่เขาตื่นสร้างบ้านแล้วนี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นรั้วนะคะ จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะแหมหยอกเป็นนะคะทุกคนและที่สำคัญเอาใจเก่งขอกินเก่งมากๆนะคะ พ่อรักมากเลยพ่อชอบหยอกด้วยนะคะวันก่อนพ่อเอาช่างประปามาซ่อม ประปานะคะท่อแตกนะคะคุณตั๊กจ่ายค่าน้ำหนักมา2 เดือนแล้ว พี่ลายกับพี่ปุยเมฆไปช่วยด้วยนะคะทุกคนไปช่วยก่อกวนนะคะ ไปช่วยพ่อกับช่างอีกคนหนึ่งนะคะ ใช่ไหม ค่ะเพื่อนบ้านใหม่ของครูตั๊กที่มาสร้างตรงนี้นะคะเป็นผู้ปกครองเก่าของครูตั๊กสมัยทำงานนะคะ ครูตั๊กสอนลูกเขา2 คนนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วคงจะได้เจอกันนี่ครูตั๊กก็ยังไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยนะคะเห็นแต่ช่างนะคะทุกคน เพราะว่าเช้าตื่นมาครูตั๊กก็ออกไปห้องเรียนนะคะกลางคืนถึงจะได้เข้ามานอนตอนช่วง ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มกว่าๆอย่างนี้นะคะ อ้าวไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าไปที่กอตะไคร้ ปุยเมฆปะไปหาลายไปลูกปะแม่ไปแล้วเด้อไหนล่ะ วิ่งไปไหนแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ปุยเมฆ ปุยเมฆ ไปกับแม่ไหมลูก หรือว่าวิ่งไปละ ตอนนี้กล้วยเยอะนะคะทุกคน ครั้งก่อน ก็เพิ่งทำกล้วยบดชีไปนะคะ ช่วงนี้คุณตั๊กตั้งใจลดน้ำหนักมากๆเลย น้ำหนัก เมื่อเดือนที่แล้วลงไป 4.6 กิโลนะคะ ช่วงนี้เอาจริงแล้วนะคะทุกคนพี่ลาย ไม่ไปเล่นกับปุยเมฆอะลูก ไปเล่นกับปุยเมฆกันไปไปนั่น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 วิ่งไปหาปุยเมฆแล้ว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 ไป หาปุยเมฆกันแล้ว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 ไปลูกไป จะไปไหม ไปไปไปแม่พาไปหาปุยเมฆไป ไปแม่พาไปหาปุยเมฆเร็วๆจะไปไหมขา โน้นปุยเมฆนอนสบายใจอยู่หลังสวนนั่นแน่ <laughs> นี่นะคะคือตรงที่พ่อกับช่างมาซ่อมเมื่อวันก่อนนะคะ ตรงท่อสีฟ้านี่นะคะ ไม่ไปเหรอลูก เดี๋ยวพอครูตั๊กจะออกไปห้องเรียนแล้วพี่ปุยเมฆกับพี่ลายก็จะมาส่งครูตั๊กนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะ เอารถคุณตาไปขนของไปไว้ที่ห้องเรียนวันนี้ขนเสื้อผ้าไปติดราคา อะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ขึ้นไปทำกับข้าวนะ <laughs> วันนี้คุณตั๊กไม่มีอะไรนะคะทุกคนพามาดูชีวิตพี่ลายกับเพื่อนใหม่นะคะอยากให้เห็นว่า ช่วงระยะเวลาที่ไม่มีพี่เทา เราก็ยังดูแลพี่ลายต่อไปนะคะแล้วก็ดูแลปุยเมฆไปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้ามีแมวจรหลงมาในสวนแห่งนี้ เราทุกคนในบ้านจะอ้าแขนรับทุกตัวนะคะ ทุกคนคะคุณตั๊กมองเห็นอะไรที่หน้าประตูรั้วนี่ค่ะ เจ้าขาวเป๋นะคะทุกคนคุณตั๊กกับคุณแม่ทำกับข้าวไปแล้วเดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้เขานะคะ เดี๋ยวให้ทำงานบ้านเสร็จก่อนเขาจะได้กินขาว เดี๋ยวนะซูมให้ดูนะคะทุกคนนี่ค่ะมาคอยข้าวเช้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ ต้มเสร็จแล้วข้าวต้มไก่นะคะเช้านี้มีไก่ย่างด้วยวันนี้ไก่ย่าง2 ไม้ เดี๋ยวจะเอามาให้แม่เสร็จงานบ้านแป๊บหนึ่งนะ <laughs> น่ารักนะคะทุกคนมายืนคอย เนี่ย <laughs> แล้วแดงกับดำไปไหนไอ้แดงเป๋อ่ะ กับดำปอกคอไปไหน <laughs> รออยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> แต่ละวันนะคะมีความสุขนะคะทุกคน ไปไปไล่ปะ ไป ไหนล่ะ ไปปะ เอาปุยเมฆมาแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ปุยเมฆวิ่งมาแล้วค่ะทุกคน เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน แน่ทำเหมือนบ้านตัวเองตีเนียนเลยนะคะ ดูสิ คิดว่าเป็นบ้านตัวเองแล้วเหรอเลิกปุยเมฆ โอ้โอ้พี่ลายพี่ลายแม่รักรักเหมือนเดิมรักรักเหมือนเดิมลูกรักรักรักทุกตัวนั่นแหละ <laughs> ให้พี่ขาวเป๋นั่งรออยู่ข้างหน้านะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคนมาส่งความสุขให้ทุกๆคนนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ไม่รู้ทุกคนแพลนไปเที่ยวไหนกันนะคะส่วนครูตั๊กคงไม่ได้ไปไหนนะคะปีนี้ อยู่บ้านนะคะปีใหม่ ยังไงวันนี้ครูตั๊กกับพี่ลายแล้วก็ปุยเมฆลาไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตน้องๆคู่นี้ให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ